สวัสดีค่ะ เดี๋ยวนี้เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับประเด็นนางงามกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นเลยขอกราบขอบพระคุณสำหรับทุกท่านที่ส่ง Super Thanks เข้ามาให้แอดมินและทุกท่านที่ได้รับชมคลิปวิดีโอจะดูโฆษณาไม่ดูโฆษณาจะคอมเมนต์เข้ามาหรือไม่ ไม่เป็นไรเลยจริงๆ แต่อยากให้คอมเมนต์เข้ามาเพราะอยากรู้ความคิดเห็นของทุกคนนะคะ เดี๋ยวนี้แอดมินจะมาวิเคราะห์วิจารณ์รายจังหวัดเลยละกันสำหรับมิสแกรนด์ จริงๆงานกีฬาสีที่จัดขึ้นแล้วก็จัดงานอะไรอะ Cozy Christmas ของมิสแกรนด์เนี่ยเป็นงานที่ถ้าจังหวัดไหนได้ตัวแทนนางงามแล้วควรส่งมาร่วมนะ ถ้าจังหวัดไหนได้ตัวแทนนางงามแล้วควรส่งมาร่วมเพราะมันคือการเปิดตัว จริงๆแล้วถึงแม้ว่าเราจะไม่ใช่เป็นนางงามที่มีชื่อเสียงโด่งดังเหมือนเชอเอมหรือเป็นที่รู้จักมักคุ้นมากมายอย่างคณาหรือว่ามีทีมงานเลิศอย่างทีมมิสแกรนด์ภูเก็ตแต่เราก็สามารถเชิดชูตัวเราเองได้ผ่านงานพวกนี้แหละแต่ขอให้มาเข้าร่วมขอให้มาเข้าร่วมแล้วก็อาจจะ มีหัวในการแต่งตัวหน่อยให้มันสร้างความโดดเด่นออกมานะคะแต่ถ้านางงามคนไหนแอดมินเห็นมีไม่ครบทุกจังหวัดที่เข้าร่วม บางจังหวัดอาจยังไม่ได้ตัวแทนบางจังหวัดอาจเพิ่งมาประกวดในช่วงนั้นพอดีหรือบางจังหวัดนางงามอาจจะมีตารางงานที่ต้องไปที่อื่นอยู่แล้วก็เลยไม่ได้มาก็อ่ะไม่เป็นไร แต่มินจะบอกว่ากิจกรรมอะไรต่างๆนานาก่อนเข้ากองอ่ะ ถ้าทาง ทีมแม่มิสแกรนด์เขาจัดพยายามเข้าร่วมนะแล้วก็สร้างความ โดดเด่นให้ตัวเองและที่สำคัญต้องเอารูปมาโพสต์ใน Facebook Instagram ครบเซตเลยนะแอดมินเห็นบางจังหวัดเข้าร่วมจริงแต่ไม่ได้เอารูปตัวเองมาโพสต์ลงในเฟซหรือใน Instagram ก็ไม่ได้ประชาสัมพันธ์ตัวเองคือจริงๆไอ้ เวทีนางงามเกือบทุกเวทีมันไม่มีอะไรมากไปกว่าการต้องประชาสัมพันธ์ตัวเองอะ ถ้าตัวเองแบบสวยหน้าตาดีรูปร่างดีอะไร perfect หมดแล้วอีกอย่างคือต้องประชาสัมพันธ์ตัวเองให้เยอะๆให้เยอะๆถ้าเกิดว่า ทีมงานของเราไม่ได้ช่วยเราประชาสัมพันธ์เราก็ต้องกดเข้าไป ใส่ในนั้นเองคนจะได้รู้จักกันมากๆนะคะแล้วเผื่อเวลาขายของเผื่อนั่นเผื่อนี่มันจะได้แบบ ไปได้เร็วสร้างความจดจำนะ อันนี้งานแรกถือว่าเป็นงานแรกแล้วกันที่มาประชันกัน อ่ะเดี๋ยวดูกันอันนี้จะวิเคราะห์ไปรายบุคคลเลย มาดูคนแรกกันก่อนเลยนะคะ มิสแกรนด์กรุงเทพคณามางวดนี้กากันกว่าเดิมนะตัวเอง เขาสวยเขาเล่นซีรีส์Girl Love ได้ GL ได้ สวยน่ารักแล้วก็ดูกากันกว่าเดิม ปีที่คณามาในปีอุ้มทวีพรปีเชอเอมนั่นแหละน้องเขามาแล้วน้องเขาดูเรียบร้อยมาก ดูไม่ค่อยมีปากมีเสียงดูเรียบใช่ป่ะแต่ปีนี้เห็นไหมคณามาแล้วเปรี้ยวมากเลยแล้วเขาสวยแอดมินว่าถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดน่าจะ1 ใน 5นะ top 5 สวยค่ะคณาสวยคณาสวยแล้วก็มาแบบ ฉันบรรเจิดอ่ะอันนี้คืองานกีฬาสีนะ ใช่ไหม งานกีฬาสีแล้วก็งาน Cozy Christmas น่าจะเป็นงาน Cozy Christmas แหละ เนี่ยงานกีฬาสีก็เด่นมาเลยคือเขาสวยด้วยไงตัวเองแล้วมาครั้งนี้นางเปรี้ยวกว่าเดิมนางกล้านางไม่ยอมอ่ะครั้งที่แล้วที่มาปีเชยเอ็มนั่นจำได้คณาดูเรียบร้อยแล้วดูเป็นคนยอมคน ดูเป็นคนยอมคนเลยแต่ครั้งนี้มาฉันไม่แล้วนะ ฉันสู้ได้มาอยู่สีแดงฉันสู้ฉันเฮี้ยวฉันกากัน ใครอย่ามารังแกฉันนะอะไรอย่างเงี้ย เก๋มะ เก๋นะคือถ้ามาอีกทีมันต้องมีอะไรที่ต่างจากเดิมเนี่ย เห็นไหมดูเปรี้ยวมากเลย ดูเปรี้ยวมากเลยมาในนามมิสแกรนด์กรุงเทพ สวยไหมสวยเขาสวยจริง คนนี้อันมินยอมรับเป็นคนสวย แฟนคลับหลายคนบอกว่าอ้อย ประกวดนางงามก็ต้องเอาคนสวยอะเนาะไม่อยากเอาคนเตี้ยๆหรืออะไรมาได้หรืออ้วนๆอวบๆก็ไม่อยากได้ต้องเอาเป็นนางงามจริง อันมินก็เห็นดีด้วยแหละนะถ้าแฟนนางงามยังเป็นคนกลุ่มที่รักที่จะดูนางงามอยู่เพราะต้องชอบคนสวยอยู่แล้ว ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดคณา top 5 นะคะคณาถ้าปั้นดีๆไปซีรีส์ GL ได้นะพูดตรงๆเขาสวย ต่อมามิสแกรนด์ขอนแก่นเชอเอฟแอดมินยกให้เป็นดาวเด่น ดาวเด่นของการแต่งตัวในการประกวดกีฬาวันนี้เลยคือไปอยู่ทีมสีเหลือง ทีมสีเหลืองมีแต่คนเด่นๆนะอิงฟ้าชาลอตและใครอีกไม่รู้อะอยู่ทีมสีเหลือง มาเป็นกล้วยเลยจ้า กล้วยแล้วมีเคราแพะอะไรอย่างเงี้ย แต่งเป็นกล้วยแล้วมีเคราแพะบอกจริงๆแต่งเป็นเทียรี่เมฆวัฒนาใส่เสื้อสีเหลือง เนี่ยมันถึงจะแบบเด่นแต่งอย่างนี้ออกมาเลยถูกป่ะ แต่งอย่างนี้ออกมาเลยถึงจะเด่นจริงๆแล้วงานเยอะด้วยนะหลังจากนั้นยังไปงานกาชาดงานสอยดาวงานสมาคมแม่บ้านทหารบกงานอะไรไม่รู้ต่ออีกอ่ะ เนี่ยเชอเอมอ่ะงานเยอะนะ เนี่ยงานแม่บ้านทหารบกสมาคมแม่บ้านทหารบกงานอะไรก็ไม่รู้ว่าอีก 2-3 งานเลยอ่ะงานเยอะงานเยอะ ต่อมาคือมิสแกรนด์ อ๋อเชอเอมค่ะยังอยู่ที่เชอเอมต่อนี่เหมือนเป็นงานอะไรเกี่ยวกับศัลยกรรมใบหน้าอะไรสักอย่างโรงพยาบาลอะไรสักอย่างไม่รู้ว่างานเยอะเชอเอมงานเยอะจริงๆไปต่อเลย ต่อมาฉะเชิงเทราฉะเชิงเทราอยู่สีแดง อ่ะ สีแดงเขาสวยเขาจัดเป็นธีมมาให้แต่งแบบนี้มั้งแต่พอมาแต่งแบบนี้รวมๆกันมันเลยแบบว่า มันเลยดูไม่ค่อยเด่นไงสำหรับตัวเองนะแต่นี่อาจจะมีประกวดเชียร์ลีดเดอร์อะไรก็ได้อันนี้ชลบุรีจ้า ชลบุรีก็สวยอ่ะชลบุรีมาคือถ้าอยู่สีเขียวเขาจะมาในธีมทหาร เนี่ยชลบุรีมาในธีมทหาร นะคะถ่ายกับกชเบล ก็ต้องแต่งตัวอะไรให้มันแบบเฉิดออกมาจริงๆนะถ้าสมมติเขาแต่งตัวให้มาเป็นธีมอันนี้ชัยนาทชัยนาทชัยนาทไม่ใช่ชัยนาทชัยนาท อันนี้ก็มาในธีมทหารแต่ถ้ามาในธีมทหารต้องใส่อะไรให้มันเด่นกว่าคนอื่นที่ได้นะตัวเองถึงเขาจะนัดมาให้แต่งเป็นธีมเดียวกันก็ตามแต่ต้องมีอะไรที่มันเด่นกว่าคนอื่นอ่ะ อันนี้ชัยนาทเหมือนเดิม ชุมพรน้องหยกงาน Cozy Christmas มาในแนวเซ็กซี่หยกไม่ค่อยโพสต์รูปเลยเนี่ยมีไปคุยมานะเนี่ย ต้องโพสต์ลงใน Facebook กับ Instagram รัวๆเลยนะคะเนี่ยของหยก หยกสวยอยู่แล้วล่ะงาน Cozy Christmas เพียงแต่ต้องรู้จัก present ตัวเองให้มันแปลกและแตกต่างกว่านี้ อันนี้งานวันกีฬาสีก็มาในธีมสีเขียวก็เขาให้แต่งเป็นทหารก็ต้องแต่งอาจารย์แต่จริงๆน้องหยกต้องทำอะไรให้มันเด่นกว่านี้จริงๆนะมันจะออกมาจะเป็นฮิตเลอร์เป็นอะไรก็ได้อะนะอันนี้มันเหมือนกับก็มีหลายคนแต่งเป็นทหารแนวนี้โอเคอยากให้มันเข้าธีมกันเป็นเชียร์ลีดเดอร์อะก็ว่ากันไป แต่จริงๆมันต้องสร้างความเด่นได้ไงอันนี้นะคะน้องหยกน้องหยก น่าจะติด top 5 แหละอันนี้ว่าปีนี้นะสวย ปั้นดีๆไปเล่น GL ได้ Girl Love ได้ น้องหยกนะคะ สวยนะสวยเนี่ยยืนกชเบล กชเบลเลยเด่นออกมาเลยเห็นไหมกชเบลเขาแต่งเป็นนายพันหญิงอะไรสักอย่างใช่ไหม อันนี้เชียงราย หลายคนไม่ค่อยโพสต์รูปอ่ะและหลายคนก็โพสต์แต่รูปซ้ำๆมันต้องแบบมีหลากหลายอย่างตะกี้หยกก็ไม่ค่อยได้โพสต์นะอันนี้ไปจิกมาจากแฟนคลับบางท่านอันนี้เชียงราย นะคะเห็นไหม เราต้องรู้จักทำออกมาให้มันเด่นแปลกและแตกต่างจริงอ่ะมันถึงจะได้เกิด อันนี้สีฟ้าจากนครพนมนะคะ ธีมของสีฟ้า ก็สวยอะแต่สวยแบบธรรมดา สวยแบบธรรมดาเห็นไหม สวยแบบธรรมดามันก็คือเยอะแล้วอย่างเงี้ย สีแดงนราธิวาส ไม่ได้แต่งเป็นอะไรเลยแต่งเสื้อวอร์มกางเกงอะไรอย่างนี้มาเลยเนาะไม่รู้มีแต่งอะไรหรือเปล่าหรือว่าไม่ได้โพสต์ภาพลงในเน็ตหรือเปล่าแอดมินเลยไม่ได้เห็น ปราจีนบุรีค่ะสีแดงเหมือนกัน ต้องโพสต์ลงใน Instagram Facebook เยอะๆนะคะ อันนี้เห็นป่ะแต่งตัวธรรมดางานมาเลยแบบกลืนกันไปหมดเลย แล้วพออันตะกี้งาน Cozy Christmas แล้วพองานเป็นสีเขียวกีฬาสีสีเขียวปราจีนนี่แต่งแล้วเด่นดีตะกี้โทษทีนะคะตะกี้แต่งเป็นทีมคริสต์มาสอันนี้สีเขียวกีฬาสีอันนี้เด่น ใช่มันต้องสร้างความเด่นออกมาเป็นสีเขียวเนี่ย เป็นทหารก็จริงแต่เป็นทหารแนวอวกาศ อันนี้ปัตตานีสีเหลืองจ้า ดูละอ่อนน้อยมาเลยปัตตานีสีเหลืองนะคะ มันธรรมดาไปตัวเองต้องเอาให้แบบแซ่บแล้วถึง แล้วมันอ่ะมิสแกรนด์มันคือความมันเห็นไหมถ่ายกับเชอเอมดูดิเชอเอมเอาไปกินเลย ดูกี่ทีก็ขำอันนี้คนนี้ก็ผ่านนะพะเยาแต่งเป็นเจมิ่งแต่ภาพโพสต์น้อยไปหน่อยพัทลุง งาน Cozy Christmas นะคะ น้องมิเชลป่ะใช่ชื่อมิเชลป่ะหรือชื่ออะไรนะพัทลุงอันนี้ก็จำไม่ได้ละ เนี่ยมิเชลเบอร์แมนป่ะ สวยเกินไปเนี่ยแต่งเป็นธีมทหารก็เรียบเกินไปต้องแบบ ต้องให้มันแหวกออกมามากกว่านี้ จริงๆมันสวยเกินไปอ่ะแล้วมันเรียบเกินไปมันไม่ได้เกิดตัวเองเข้าใจป่ะ เนี่ยพัทลุงของน้องมิเชลเบอร์แมน เนี่ยพอมารวมกับคนอื่นเห็นไหมยายกชเบลเอาไปกินคนเดียวอ่ะดูเด็ก คนอื่นลายพรางมากชเบลแต่งเต็มยศเลยกชเบลไปกินคนเดียวอ่ะ ดูเด็เห็นป่ะ นะอ่ะมาดูกันต่อจังหวัดอื่นๆกันบ้างนะคะพิจิตรรูปน้อยมากนี่งาน Cozy Christmas แต่งานกีฬาสีไม่รู้แต่งเป็นอะไรพิจิตรดูดิแล้วมีแต่ใส่แว่นดำอ่ะ มันมองไม่เห็นตาเนี่ยมีแค่3รูปเนี่ยพิจิตรอ๋อได้สีเขียวแต่งเป็นธีมทหาร ธรรมดามากพิษณุโลกพิษณุโลกอ่ะ อันนี้ก็ยิ่งธรรมดาแบบในเฟซมีแต่รูปแบบเนี้ย สีเขียวเห็นไหมมันไม่เด่นตัวเอง ไอเกมเนี้ยมันคือเกมแย่งชิงความเด่นตัวเองทำไงก็ได้ให้เด่นนี่กชเบลมาในธีมสีเขียวเป็นคนถือธงเลยแต่งเป็นนายพันเลยจ้า แต่แอดมินว่าผมอะไรเขาทำให้ดีกว่านี้ได้นะจริงๆถ้าเขาติดหนวดไปนิดนึงเป็นฮิตเลอร์นะเขาได้เลยนะแต่นี่แบบมายังสวยอยู่อ่ะพอยังสวยอยู่แอดมินดูแล้วมันก็รู้สึกว่ามันยังธรรมดา ถ้าเขาติดหนวดแล้วทำเป็นฮิตเลอร์นะแอดมินจะซื้อเลย มุกดาหารสีฟ้า สีฟ้าก็มายังแบบฟ้าฟ้าสวยๆกันอยู่แต่ถามว่ามันก็ธรรมดาไงตัวเองไองานนี้มันคืองานแย่งชิงความเด่น ราชบุรี สีแดงโหนั่งเป็นกลมบิ๊กอย่างนี้เลยนะคะ นั่งเป็นกลมบิ๊กอย่างนี้เลยแต่ก็แอดมินดูแล้วก็ยังธรรมดายังเฉยๆอยู่ของราชบุรีนะคะ นี่ทีมสีแดงทีมสีแดง ลำปางหมอแจนเขาแต่งเป็นธีมเดียวกันแบบนี้ไงได้สีแดงเหมือนกันก็เลยออกมาแนวนี้หมอแจนนะคะลำปาง ก็เลยกลืนๆกันไป สงสัยสีเหลืองไม่ค่อยได้เตรียมอะไรกันมาหรือเปล่าสีเหลืองดูกระจัดกระจายมากเลยเชอเอมเลยแต่งเป็นกล้วยได้เลย อันนี้ลำพูนจ้าลำพูนคือคนที่โพกหัวนะ โพกหัวลำพูนสีแดงสีแดง เนี่ยลำพูนสวยเหมือนกัน ลำพูนถ่ายกับสงขลาตะกี้นะคะ อันนี้ลำพูนน่ารักแต่ก็ยังธรรมดาไปไง มันต้องมีอะไรที่มันเด่นมันแปลกมันแหวกมันแนวกว่านี้ จริงๆงานนี้ถ้าใครแต่งดีๆได้เกิดนะ สงขลาสวยไปเห็นไหมเห็นไหมแต่ละคนมาแนวสวยแนวอะไรทั้งนั้นเลยมียายเชอเอมคนเดียวคนที่แต่งเชอเอมแต่งเป็นกล้วยแต่งเป็นเทียรี่และอีกคนนึงเขาแต่งเป็นอะไร อันนี้สมุทรสงครามแต่งเป็นตัวอะไรอันนี้ก็พอได้มันคือมันแปลกไง แต่ว่ามันจะมีแปลกแบบเท่กับแปลกแบบตลก ถ้าเป็นไปได้อยากให้เอามาแปลกแบบเท่อะไรอย่างเงี้ยสระบุรีน้องเกรซจิ๋วก็สู้เหมือนกันเนี่ยคือมันจะมีแนวน้องเกรซแนวน้องอาร์มชุติมาที่หลายคนรู้สึกว่าตัวเตี้ยเกินไปเกินกว่าจะเป็นนางงามแต่ก็เอาเถอะ ก็น่าจะได้ top 10 นะถึงว่า เนี่ยน้องเกรซแต่ว่าถึงขั้น top 5 มันไม่น่าจะถึงนะ ก็ยังดูเงียบๆนะน้องเกรซทีมมาจากทีมสระบุรีของแม่มอร์ฟีนแอดมินว่าปีนี้ก็ top 10 อีก สุพรรณบุรีสีฟ้า เนี่ยมาสวยอีกแล้วมาแนวสวยคือมันสวยเยอะไงตัวเองต้องหาจุดขายอะไรที่แบบว่า เฮ้ย มันแปลกกว่าคนอื่นเขาอะมันแบบมันฮากว่าคนอื่นเขาตัวเองต้องหาให้เจอแต่ถ้ามาแนวสวยเหมือนกันหมดมันไม่เด่น อันนี้สุรินทร์จ้าก็แต่งเป็นคาบาเร่อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็เฉยๆนะมันก็เห็นกันเยอะแล้ว น้องบัวลำพู มาแนวทหารแต่ ไอ เครื่องแต่งกายมันก็ยังธรรมดาเนาะ สีเขียวเห็นบอกทีมเชียร์ลีดเดอร์สีเขียวได้ จริงๆทีมทหารน่ะดีนะแต่น่าจะมีใครสักคนแต่งเป็นฮิตเลอร์ไว้มีว่าไว้ผมเป๋แล้วติดหนวดจิ๋มแล้วคือแต่งแนวแปลกอ่ะควรจะแต่งแนวแปลกแต่ว่าไม่ใช่แนวแปลกแบบตลกนะ เต็งเข้าใจว่ามันจะมีแนวแปลกตลกตลกอะไรเหมือนที่บางคนใส่เป็นเบลอเบล่าหรือบางคนแต่งเป็นเจมิ่งคือมันต้องแนวแปลกแล้วเท่อะมันจะเข้าแก๊ปมากเลยอย่างเชอเอมแต่งเป็นเทียรี่เห็นป่ะมันดูเท่ เนี่ยจริงๆกชเบลน่าจะแต่งเป็นฮิตเลอร์มีหนวดจิ๋มแล้วโพกผมแล้วแบบใช่ป่ะ แต่แบบพอมาแนวทหารก็เล่นทหารสวยอะจ้ะมันก็เลยดูแล้วแบบก็เนี่ยก็คืออย่างที่บอสชอบพูดสวยแล้วไงอะ สวยแล้วไงอะไรอย่างเงี้ย อ่ะไม่เป็นไรอันนี้ถือว่าเป็นยกแรกที่มาประชันกันถ้ายกต่อๆไปต้อง ต้องออกมาแนวแปลกแล้วเท่ จริงๆ ไม่ต้องสวยแล้วมันสวยกันเยอะ ทุกคนสวยหมดแหละเห็นปะ แต่งมาแนวสวยสวยหมดทุกคนแต่แบบ มันต้องแต่งอะไรให้มันเด่นออกมา เด่นออกมาจริงๆยกนี้แอดมินให้เชอเอมนะเชอเอมแต่งขำดีแล้วก็สะดุดตาแล้วก็ฮา เนี่ยถ้ามีใครบางคนแต่งเป็นฮิตเลอร์นะอันนี้ก็ work เลยฮิตเลอร์แบบมีหนวดจริงตรงนี้แล้วแบบ อะไรนะถูกแบบทำผมแบบเรียบแป้แล้วแต่งเป็นฮิตเลอร์แล้วแบบวางอะไรบางตัวอะไรเงี้ยนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันในกิจกรรมต่อๆไปของมิสแกรนด์แล้วกันว่าจะเป็นยังไง ขอย้ำให้ แต่ละจังหวัดเข้าร่วมกิจกรรมนะคะ ถ้าคุณได้ตัวมิสแกรนด์ประจำจังหวัดแล้วเข้าร่วมกิจกรรมที่บอสมีมานับจากนี้ ต่อให้ยังไม่ได้เข้ากองก็ไม่เป็นไร แต่ว่า ถือว่าเป็นการเปิดตัวเนี่ยเขาให้คุณเปิดตัวเลยนะ เปิดตัวให้เป็นที่จดจำเลยนะ คณาก็ได้นะคณามาเปรี้ยวมากเลยงวดนี้แบบดีดมากเลยอ่ะ ใช่มันต้องแบบร่าเริงจะมาแบบหงอยๆซึมๆไม่ได้นะคะ อ่ะโอเค เดี๋ยวจะเป็นยังไงต่อไปเดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีแล้วกันวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ